ไอ้ดาวไป ฟ้า
โอ้ยไม่สบายแล้วมาเล่นเกมเหี้ยสนุกด้วย
เนี่ยอ้าวยังไม่หาย
เออ
เราบุกก็ได้ ไปไหนดีอะไปอย่างนี้แล้วกัน
เออก็เล่นตัวนี้เลย
โอ้ยเวอร์เรตินเป็นปั๊มเผา
อ๋ออ๋ออ๋อกระตุกใช่ไหมโอเค
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
โอ้แม่ง
ไม่ได้เล่นนะ
ให้เวลากูแค่20 วิพ่อมึงอะ
10 seconds before insertion.
โอ้ยคนจีน ไม่ยิงครับยิงไม่โดนหรอก
5 seconds to insertion.
ว้ายแม่ง
อู้ <laughs>
โอเค เฮ้ยโทษโทษ
เหี้ยละ ทำไมกูไม่เห็นวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ออก
ไม่เป็นไร
เข้าห้องไปแล้ว
อะไร
หนีไปแล้วอืม
ทำไมกูดูไม่สุดวะไปทางอื่นไปทางอื่น โทษโทษโทษไอ้เหี้ยขับขัน อยู่ไหนวะนั่นนึงนะ นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี่ ไปทางอื่นดีกว่า โอ้
ไปไปไปเดี๋ยวโดนไป
อุ้ยนี่ไงตรงประตู หมอโผล่ไปตรงใต้บันไดอะใต้บันได มาแล้ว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 
ว้าวเหี้ยไปตาย
ว้ายเขาได้เลย
เออ
Standing.
อะไรวะ
เขาหน้ากูเลย คือ
ที่นี่บราซิล
ซิลบาร์เหี้ย
โอ้ย โอ้ย
10 seconds.
มิว นม
5 seconds before insertion.
คนจีนเหมือนเดิม โอ้ยโดนแล้ว
Proceed to bomb's location and defuse it.
ลองให้ใครดีวะ
You must recover the defuser. The defuser is now secured.
กูโดนพี่ยิง เอ้ยข้างบนมันมีรูอ่ะ
ทุบให้หน่อยทุบให้หน่อย ว้าย
มีปะ
อยู่หน้าประตู มี ลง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 
เออ เฮีย
โอ้ย
จุกจุก
เหี้ยแม่งโผล่มาดีเลยสัตว์ ไม่ได้เอ้ยมันอยู่ตรงหลังไอ้เนี่ยเห็นปะ หลังเครื่องซักผ้า
กูเห็น
อย่า ยิงไฟไปได้ปะ
อัด
ฝากด้วย
Defuser is no longer in your possession.
เออ
The defuser has been recovered.
ขับ คัน
เอออย่านะ ได้ปะวะ
ไม่ได้ ร้อน
โอ้ย
ว้าย โอ้เออมันอยู่ทางขยะไอ้ตรงถุงขยะเลยเหี้ย
Drop.
ยิงไม่เนี่ย ว้าวลูกซองเก็บหมดเลย
มันอยู่ตรงถุงขยะมันเดินมาจากไหนไม่รู้อ่ะนี่มันเดินมาละนี่
quick play ตลอดอะทุกครั้งตลอดเลยเว้ยจะเจอคนแบบบ้าเกมมาเล่นด้วย <laughs> ไม่รู้ทำไมกันแต่ standard บางทีก็มีบ้างไม่มีบ้างไอ้เหี้ย <laughs> ดู สกอร์ไอ้เหี้ย
Ready to eliminate hostiles.
เอ้ยสกอร์สุดโหดไง
มันไม่ช่วยเหี้ยเลย
<laughs> เป็นเคเลดอร์
Insertion. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
เอ้ยมาแล้วเหรอ
น่าจะมาแล้ว
เออนั่นแหละ <laughs> เฮ้ย ทุบตรงไหนวะ
กูกลัววินกูกลัว
ดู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 
เอ้า
ดูไว้ดูไว้ เฮ้ย
ฟิว อื้อหือ ตัวมองทะลุสโมกระวังระวัง
เฮ้ยปาระเบิดไม่ได้ เออโล่เข้ามา
กูเนี่ยนี่ กูแบบไม่ขยับอย่าขยับเด็ด ขาด
One friendly remaining.
ดูกูดิ
Op 4 has placed a defuser near a bomb. Destroy it.
ระวังมันไม่ได้เรียนฟอร์สไว้นะ
ดูเลยพี่
Defuser located. Disable it.
เฮ้ย
All friendlies were eliminated.
ตกใจหมดเลยอ่ะ
เข้าปากไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยปืนไม่โผล่ก่อนไอ้เหี้ย เออหัวใจแทบหลุด
โอ้ยเขียนวันสัตว์ กูว่าแล้ว กูชอบสับสนกับไอ้ กันกดมากกว่าดิไอ้เหี้ยกูไปกดเอา Impact Grenade ออกมาไอ้เหี้ยดีไม่ปาใส่ตัวเองไอ้เวน
เอ้า
Down to 10 seconds.
จบแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรช่างมันเลย
อะไร
Down to 5 seconds. Has located a bomb. Be ready for hostile action.
ไปนอนสักห้องอยู่ วาย
ตรงไหนวินตรงไหนมึงเหรอ
ตัวนี้สองตัว
ไม่เราแฟดวินถอยออกมาวิน
ไล่ เกือบตาย
ตรงมึงเยอะไปเหรอ
สองตัว ไม่นะมันสแกนกูแล้ว โอ้ยมันยิงขากู ตาย ซีโร่
เอ้ยเอาวะเออ
โอ้ย
มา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 
โล่กำลังจะยิง
อ้าวไอ้เหี้ย
เอายิงพี่บอบตาย
เอ้าเฮีย
วาย
ยิงมาพี่ยิงมา
วาย เราช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
ขาขาอุ้ยอุ้ยเอ้า
อะไรวะ
Mission failed.
แม่งบุกมาเยอะใช่ไหมซีโร่ก็มาเยอะอะไรไม่รู้มาเยอะเลย
อ้าวทำไม อาลีก็มีอีกแม่งโดนกดดันด้วย
To engage.
แม่งพุ่งเข้ามาน่ากลัวมากเฮีย
มากัน5 คนใช่ปะ หรือมาทางอื่นด้วยนี่ไม่แน่ใจ มาแล้วเหรอ
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้วะเอ้ยทางเดิมเลยนี่หว่า โล่แฟด
ที่เดิมปะ
ใช่ใช่โล่แฟดกับใครวะไอเนี่ย ก็เอาจอมโจรนี่
ตายตายตาย แปดอยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวไปทางอื่นนะ
มีตัว sniper ตรงนี้นะพี่
เข้า site แล้วเหรอเสียงมันเข้า site เลย
เอ้ยใช่ไอตัวปลอมตัวปลอม
เหรอ
ตายซะตัวปลอม
โคตรตึงเฮีย
อยู่ข้างนอกอ่ะอาลีอยู่ข้างนอก
ไอตรงเนี้ยเนี่ยมัน เล็งเราอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย กูเป็นพวกตัวประกอบเลย
มันวิ่งไปนู่นแล้วนะ
Op 4, last stop standing.
เฮียอย่างรอไอ้สัส ตรงไหนอะ mark หน่อย มันบอกว่า
เอ้ยอะไรวะ ไอ้กูออกไปเจอมันตายเลย
โอ้ยโอ้ยเหี้ย ตุ้ม
ไม่เห็นใคร เลยไอ้เชี่ย
Insertion in 5 seconds.
ขับพันขับพันขับพัน
กูโดน
ไม่กูเปลี่ยนตัวไม่ทัน
ระวังนะ ขาขาดเลยนะ
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
เฮ้ยเฮีย เฮีย
โอ้โหแต่ละตัวเฮีย
อีกตัวหนึ่งไม่รู้อ่ะ เดินทางซ้ายเปล่า
ผมไม่รู้อะแต่ระแวงตรงนี้อยู่
เอ้ยเอ้ยมาทางนี้
ตรงไหนนะดูไว้เลย
โอ้ โอเค
ดาว
มันคงสายลับเลย ดูหลังให้
โอเค โอเคอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ปิงสอง
เอ้ยเพื่อน barricade แล้ว เอ้ยเพื่อน barricade แล้ว
ไม่รู้
เอาเหรอ
<laughs> สโมกสโมกนี่ขับขันนะระวังขาขาด Can you plan
เออ แพนอยู่นู่นนะเอิร์ธ
You must recover the defuser.
คนแพนอะ
The defuser has been recovered.
ต้องให้เพื่อนปกป้องอะเออไม่ได้แล้ว
ยิงไม่โดดเย้
Down to one friendly. Op 4 last stop standing. 5 seconds. Defuser is active, protected at all costs.
เฮ้ยเฮีย
อุ้ย โอ้ย
อ่า เฮ้ยเอิร์ธติดคิวเลยเหรอ
ฮะโอ้ย
แม่งยังไปอ่ะ
Defuser has
เอามาเลยวินกระโดดเข้าได้ประตูอะ ไปสุดท้ายไปห้องน้ำนะไปห้องน้ำ
ห้องน้ำมีไหนวะ
เฮ้ยพ่อมึงออกมายิงเหรอ
มันจะออกไปยิงเลยเมื่อกี้
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
น่ากลัวอย่างวะ
กูไม่เข้าใจว่ามันออกมายิงไม่โดนพี่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปทางตรงยาว ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
อันนี้นะ
ไม่ไม่ไม่ประตูอีกทางหนึงดิไปเดี๋ยวกูไปเองก็ได้ เดี๋ยวดูฮะ
เดินมาปะ
ตรงบันได อิง นี่อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วหลบหลบอยู่มุมหลบอยู่มุมนอนอยู่นอนอยู่ เก็บโล่เก็บโล่ไปเลยไม่ได้
ได้ฮะ
<laughs> เชี่ยหลังเข้าว่าละ อุ้ย
You have dropped the defuser. The defuser has been recovered.
โอ้ โห ข้างหลังมีนะวิน ข้างหลังมี
ข้างหลังมี
Must recover the defuser.
ชุด ชุดมันชุด
Friendly, last operator standing.
โอ้ย
โดนอีระ
เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ชาร์จ
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุ้ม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  คุ้มคุ้มคุ้ม
ลำดาบไอ้เหี้ยเพื่อนยิง
เออ เมื่อกี้ข้างหลังแม่งโผล่มายิงกูแต่ยิงไม่โดนกูก็เลยระแวงไว้ก่อนเฮ้ย